มามาอีกแล้วจ้าก็สวีดัสสวัสดีนะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาตามหา skin ใหม่ๆในที่ซ่อนลับๆในห้อง backroom สีเหลืองกันอีกแล้วล่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเก็บทั้งหมดกี่แบบเนี่ยพี่เคน
โอ้โห รู้สึกจะมีมากกว่าสิบแบบเลยนะวันนี้
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากตรงแถวนี้เลยดีกว่าทางช่องแอร์ตรงนี้
รอช้าอยู่ใหญ่ไปเร็วไปเร็ว
มาทะลุห้องนี้ แล้วก็เก็บถ่านอังคลายก่อน โอ้โห
โอ้ยแบตเตอรี่ใคร
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถ่านอังคลายใหญ่ขนาดนี้แล้วตัววงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
นี่มันอย่างกับปืนของล็อกแมนเนี่ยอ้อมยิงเลยยิงเลยลูกเพ่อยู่ไหน
ดูดิ ใหญ่กว่าแขนเขาอีกอะ
เบลเลยนะ
<laughs> โอ้ยอู้เขาบอกว่าใหญ่มาก
ไปรีบเอาไปใส่ถ่านกันดีกว่า ตอนนี้แบตหมดแล้วแย่แล้ว
ถ่านอันเดียวนี่ใช้ได้ทั้งปีหรือเปล่าเนี่ย
น่าเด
ดูดิ นี่เข้าซอกนี้ซอกนี้พี่เคน นี่ไงแผงวงจรไฟฟ้าเขาให้ใส่ถ่านลงไป
มาเลยใส่เลยสองอันอ๋อ
แล้วก็มาเปิดประตูตรงนี้
มันคือสะพานไบฟอสมันเลยใช้ถ่านเยอะ เอาแบตหมดแล้วอ่ะอ้อมดูดิ
เอ้ยมันใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วระวังตกลงไปนะ
เอาเฮ้ยแล้วไปไง
ค่อยๆกระโดดมาตรงนี้
โอ้โห ลึกลับ
เก็บโล่ใหม่ก่อน เฮ้ย มันก็คือกาฟิล
อุ้ย กาฟิลนี่เอง อุ้ยน่ารักจัง
แต่ว่าเป็นกาฟิลในเวอร์ชันที่โดนกริดเข้าครอบงำนะ
อุ้ยน่าสงสารอ่ะ แต่โดนมือข้างเดียวนะ
ดูดิ มือไปชุบถ่านที่ไหนมาเนี่ยดำปื๋อเลย
เดี๋ยวเจอมือตะปบหน่อยแมวเหมียว
เดี๋ยวลูกตาของกาฟิลดิ โอ้ยมีแต่ตาขาวอ่ะ โอ้พี่เคนดูดิ <laughs> ทำไมกาฟิลเขาเปลี่ยนไปแบบนี้นี่ล่ะ ปกติเขาน่ารักมากเลยนะกาฟิลเนี่ย
อย่างนี้ต้องตามไปหาเพื่อนของเขาแล้ว
เปิดประตูตรงนี้ก่อนแล้วเข้ามาตรงนี้ ค่อยๆมานะเฮ้ย
โอ้ยอยู่ตรงนี้เอง
อยู่ด้านหลังตรงนี้นี่เองอ่ะ เกือบลืมไปเลย
นี่เลยเจ้าโอดี้
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนกับกาฟิลใช่ปะ
ใช่แล้วเป็นน้องหมานะ
อ๋อ หรือเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับกาฟิลปะเนี่ย
เฮ้ยมันแล้วแต่สถานการณ์ปัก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 
อ๋อ แล้วแต่สถานการณ์ใช่ปะ ไม่มีมิตรและศัตรูที่ถาวร <laughs> อ่ะพี่เคน มาของง่ำหน่อยดิ
เรื่องอาหารไม่มีใครครับเป็นมิตรกันหรอก
อ๋อ มันต้องแบ่งกันดิอะเดี๋ยว อากาฟิลเขากินไม่เยอะนี่นาอะไรพี่เคน เก็บค้อนตรงนี้ก่อน เราจะเป็นจะต้องใช้ค้อน
อ้าวจะไปเคาะหัวใครอ่ะ
เอาไปทุบหัวพี่เคนนี่แหละ
อาจีไม่ดีมั้ง
แล้วก็ เราแบบ teleport กันดีกว่านะ ไปที่เกมแมสเน็ตกันดีกว่าเนาะเวียบเรากลับมาที่เกมแมสเน็ตกันอีกแล้ว
ไหนลองดูซิ มีอะไรให้ซ่อมบ้าง
ห้องเนี้ยมีเงื่อนงำซ่อนอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าต้องเข้าไปห้องเคอร์มี่แล้วอ่ะ
ใช่แล้วเจ้ากบเคอร์มี่
เออมันถือขวานมาแล้วระวังนะ
หลบดีๆละกัน
โอ้โหเลี้ยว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 
นี่เข้าซอกนี้
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วว้า
แล้วก็ค้อนมาทุบกระจกตรงนี้
โอ้ยเกือบตุยเนี่ย
แล้วก็จะเก็บ skin ใหม่ได้เออเดอะเฮเออมันคืออีหยังแหวะ
เออใครอ่ะ ตัวเบลอเลย ไม่รู้จักอ่ะใครอ่ะใครรู้จักบอกเลยนะครับ
มันคือผู้ใส่วะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย ไม่รู้จักอ่ะ
ดูดิแล้วเขาโดนเจ้ากริกเกินกินอีกแล้วเนี่ยตาดำเลย
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเขาคือใครนะ เขาคือใครนะไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ หรือว่าเขาน่าจะเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเลยเนี่ย เขาถึงได้เลือกมาเป็นแบบโมเดลสำหรับ backroom ในห้องนี้นะ
ไปไปต่อไปต่อนี่อ้อมดูดิ
เฮ้ย เห็นอะไรเปล่า
มีแผ่นอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะดิ เหมือนจะเป็นแผ่นอะไรสักอย่างอะแผ่นมือปะ
เฮ้ยแปลกจุง
เฮ้ยเขาให้เอาแผ่นมือไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันคือบาร์โค้ดอะไรบางอย่างอ่ะต้องไปสแกนมือป่ะ
นั่นน่ะดี อาจจะใช่ก็ได้นะเฮ้ยมันใหญ่กว่ามือเราหลายเท่าเลยนะเห็นปะเนี่ย
ไปไปลองสแกนกันดี
ลองกันดีกว่าเราก็จะ teleport นะคะไปที่ Destroy Back Room ค่ะไปที่ห้องร้างกันเนาะที่ห้องร้างค่ะนี่เลยเราปีนเสานี้ขึ้นมาปีนแผ่นไม้ขึ้นมาก่อนนะ
ตอกบัตรครับตอกบัตรครับ
ไอ้ทางนี้ทางนี้พี่เคน
ตอกบัตรตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่เขาบอกให้วางแผ่นมือเนี่ยไว้ตรงเนี้ย
อ๋อนี่ไงสแกนลายนิ้วมือตึ๊ดตึ๊ด
แล้วประตูมันก็จะเปิดออกใช่ไหมนั่นไงว่าแล้วมันก็จะมีอาจุยตอนนี้เราก็ไม่รู้จักนะว่าคือใครอ่ะ
ใครนะเนี่ยเหมือนนักปีนเขาเลย
เขาคือใครก็ไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะ
เฮ้ยมีปืนอยู่ข้างหลังด้วย <laughs> อุ้ยก็น่ารักไปอีกแบบนะอ้าวแต่คนนี้เขาไม่ถูกเจ้ากริกกลืนกินเหรอเนี่ยดูสิ
นี่เวอร์ชันนี้ยังไม่โดนมั้ง
อ๋อคนแรกที่รอดในรอบหลายคลิปเลยนะเนี่ยไปไปหากันต่อดีกว่า
เราไปหาตัวต่อไปกันต่อดีกว่าเนาะ
ไอ้ล็อกเพย์อยู่ไหนมารอบนี้พกปืนด้วยนะยิงโป้งโป้งโป้งเลยนะ
ล็อกเพอยู่ทางโน้น
ปืนไม่มีลูกนะ
ปืนด้านปืนด้าน <laughs> นี่นี่เลี้ยวเข้ามาห้องนี้เฮ้ยมันมีแผ่นอะไรสักอย่างอ่ะเป็นโค้ดน่ะ
<laughs> เอาเฮ้ย G U A R D เหรอ
ใช่ G U A R D กัด
เฮ้ยต้องจำไว้นะอ้อม
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องไปใส่รหัสโค้ดไม่ใช่หรอ
น่าดีแล้วใส่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงตามมาสิถ้าอยากรู้ก็ตามมา
ไปด้วยไปด้วย
กลับไปที่ spawn กันแล้วก็ออกมาทางช่องแอร์เหมือนเดิมมาทางนี้แล้วนี่ตามข้าพเจ้ามา
อ๋อนี่ไงที่ใส่อยู่ตรงนี้
เรามาใส่โค้ดตรงนี้กันดีกว่านะโค้ดตรงนี้ก็คือ G U A R D แล้วกด submit เลย
อาดอาด อ่านึกว่าผิดนะ
นี่ไงเราจะได้ตัว imposter มาใหม่อุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนเขาจะติดเชื้อเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
เฮ้ยเนี่ยมันฆาตกรนี่นะโหวตแล้วโหวตแล้ว
เอ้ยดูแขนของเขาซะก่อนสิ
แหมมีเคี้ยวด้วยนะ
เอ้ยแขนมันโดนกริปสีดำเข้าครอบงำไปแล้วอ่ะ
แหมไม่ให้เคี้ยวหน่อย
เฮ้ยตอนนี้เขากลายเป็นปีศาจกริปไปแล้วไม่ว่าใครก็ห้ามออกจากยานนี้เด็ดขาดฮ่าฮ่าฮ่า
ของเก่ายังโหดได้พอใช่ไหม
ยังโหดไม่พอโอเคกลับมาห้องนี้ดีกว่าเนาะโอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางนี้กันดีกว่าพี่เคนระวังว่าพี่เบนนะ
อุ้ยระวังนะอ้อมเดินไปทางไหนเนี่ย
เอามาข้างหน้าเดี๋ยวก็รู้บอกไม่ถูกเหมือนกันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแต่รู้ว่าไปทางไหนกันแล้วกันนะเออถ้าจำไม่ผิดนะมันต้องมาทางนี้ทางช่องแอร์นะนั่นไงได้แล้ว
รอด้วย เย้ชยโยโชคดีจุง
อ๋อเขาคือคุณแม่กัมบออ๋อนี่ไงพี่เคนดิโคร
อ๋อเขาคือแม่ของกัมบอนี่นะ
ตอนแรกนึกว่ากัมบอแต่พอใส่กระโปรงนี่รู้เลยว่าเป็นแม่เขานะเป็นคุณแม่ของกัมบอนิโคเนาะ
คุณแม่สุดสวย
เดี๋ยวเราจะมาไปที่ห้องร้างกันที่เดิมเลยนะอืมห้องร้างที่เดิมเนี่ยต้องขึ้นแผ่นไม้ไปอีกแล้วสินะเอาละกระโดดขึ้นมาก่อนโอเคไอห้องนี้โล่งโปร่งสะดวกไม่มีตัวอะไรอยู่
ประตูวาร์ปอันใหม่นี่นะ
เปิดสวิตช์แป๊บแล้วก็ warp อีกที่หนึ่งเลยชูเวบ
โอ้ยที่ไหนกันล่ะเนี่ย
อุ้ย มันคือที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะอ้อม
อันนี้มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ว้าน่ากลัวลูกออสยักษ์
เอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้มีปีกด้วยอ่ะแต่บินสูงไม่ได้ใช่ไหมใครกระโดดนะพี่เคนแผ่นไม้มันโยกเยกมากเลยอ่ะ
ระวังนะอุ้ยอุ้ยสูงจุง
ค่อยๆกระโดดกันแล้วกันเฮ้ยแผ่นไม้นี่มันโยกเยกน่าดูเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยๆไปหุ้ยนี่ไง
ถ้าหล่นลงไปที่สู่ขิดแน่เลยนะ
skin ใหม่ นี่บิลไซเฟอร์อ๋อเจ้าบิลไซเฟอร์พีระมิดสามเหลี่ยมโลกาวินาศ
อุ้ยตัวโหดเลยนี่นะ
เฮ้ยยังโหดแต่ตัวเนี้ยดูดิแถมมันโดนกริดสีดำเข้าครอบงำอ่ะมันยิ่งโหดกว่าเดิมอีกนะเนี่ยดูดิเอ้ยแขนขาลูกตาเนี่ยไปหมดแล้ว
โอ้โหจะยิงไม่ได้นะขอโทษครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีพลังยิงนะ
โอ้ผมไม่สู้คนครับไปแล้วจ้า
โอ้ยแผ่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนชีสเลยอ่ะชีสสามเหลี่ยมยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
เห็นแล้วคิดถึงโดริโตสเลยนะ
นั่นน่ะดิกำลังจะบอกเหมือนดอริโตสเลยอ่ะ
โอ้โอ้ติดติดติดอุ้ย <laughs> ติดขอบติดขอบ
ดอริโตสอบชีสเลยประมาณเนี้ยปะเราไปห้องอื่นกันต่อดีกว่าพี่เคนตามมาทางนี้ก่อน
ไอ้เจ้าฟับฟ้ามาอ้ามยิงแล้วยิงแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบเปิดประตูก่อน
โอ้โอ้โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
รอไว้รอไว้รอไว้ก่อน
เปิดเลยอ้าวโอ้โหออกไม่ได้อ้าทางตันไปเร็ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ยค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว
อุ้ยเกือบตุยแล้วไหมล่ะ
รอดแล้วรอดแล้วไม่ใช่ห้องนี้นี่นี่ห้องนี้พี่เคนกระโดดลงไปเลย
ชเวฟ
โอเคถึงห้องนี้แล้วใช่ไหมโดดมาข้างล่างแล้วแหละ
ไหนดูดิเขามีห้องลับใหม่อีกไหมนะ
แล้วก็ ลอดช่องมาตรงนี้ค่อยลอดมานะแล้วก็เดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงเจอกระดาษแล้วมันคืออุ้ยเหมือนจะเป็นกระดาษให้เราบวกเลขอะ
ผลข้อสอบใครอะเนี่ย
เก้าบวกสิบก็ได้สิบเก้าอะดิ
อ๋อโอ้ยแค่นี้สิว
แล้วก็สิบห้าหารห้าเหรอก็ต้องได้สามอะด
ๆเฮ้ยขีอยากๆหน่อย
เอ้ยเก้าลบเก้าแล้วก็คูณสิบมันก็จะได้เท่ากับแปดสิบเอ็ดอะดิ
ว้าจิ๊บจิ๊บ
นี่ไงได้แล้วนั่นไงว่าแล้วเชียวได้น้องของกัมบอมาตัวนี้ชื่อว่าแอนเนอิส
ว้าอุ้ยน่ารักจังตัวนิดเดียวอ้าวพี่เขาอยู่นั่นไง
เจ้ากระต่ายน้อยเอนเนอิส
โอ้ยแย่แล้วอ้ำดูดิกำบอติดเชื้ออยู่ข้างในนะชูแขนชูขาใหญ่เลย
เห็นพี่กัมบอของนายหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนายก็ติดเชื้อเหมือนกันนั่นแหละ
เอ้ยเราอยากไปเล่นกับเขาเลยนะ
ดูแขนเขาดิแล้วดูปากเขาดิอ๋อปากเขาหยิกมากเลยอ่ะแล้วก็เราจะวาร์ปไปที่ห้องร้างเหมือนเดิมนะคะอ๋อที่ห้องร้างเนี่ยมีของให้เราเก็บหลายอย่างเลยนะสำหรับวันนี้นะเฮ้บนี่กระโดดเข้ามาก่อนระวังระวัง
โอ้ยระวังนะอ้าวหมูตามมาแล้ว
ระวังเจ้าหมาน้อย
เอ้ยไม่น้อยแล้ว
เฮ้ยนี่ไง skin ใหม่เฮ้ยเขาคือใครอ่ะคนเนี้ย
ใครก็ไม่รู้อีกแล้ว
คนนี้เราก็ไม่รู้จักนะว่าคือใครถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปพี่นะ
ตัวนี้ไม่คุ้นเลยเนาะใครอ่ะแปลกจุง
อาจจะไม่คุ้นแต่ว่าน้องๆอาจจะรู้จักกันก็ได้นะ
นั่นน่ะสิ
แต่เราสองคนไม่รู้จัก
ไม่โลจาก
โอเคเดี๋ยวเรามาที่ช่องแอร์เหมือนเดิมเลยเนาะทางนี้ทางนี้เลี้ยวมาทางตรงนี้เหมือนเดิมเลยแล้วก็เก็บถ่านเหมือนเดิมนะคะนี่ใช้ถ่านเหมือนเดิมเลยพี่เคน
ไปเราจะไปเปิดประตูไบฟอสกันเหมือนเดิม
เอาละพี่เคนทางนี้ที่เดิมเลยเอาเลยมาแล้วเดี๋ยวจะใส่ก่อนนะโอเคเดี๋ยวกลับไปทางเดิมกันดีกว่าเนาะ
วันหลังต้องหยิบไปคนละก้อนนะอ้าวเราต้องผัดกันใส่นะมันจะได้หมดช้าๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิมันก็ต้องใส่พร้อมๆกันแหละดีแล้วจะได้มาใหม่อีกรอบไม่เห็นเป็นไรพี่เคน
อาจี
ขยันเดินหน่อยก็ได้นะ
ลูกพี่ตามมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ
ลูกพี่บอกมาบ่อยๆสิคิดถึง
เราวิ่งก่อนลูกพี่อยู่แล้วนี่ทางนี้ทางนี้ค่อยๆเลี้ยวนะ
เว้ยรอบนี้ทางสะดวก
เข้าช่องแคบเหมือนเดิมเลยใส่ถ่านลงไปในแผงวงจรไฟฟ้านะ
ชวบแล้วก็รีบไป
แล้วก็รีบไปก่อนที่ถ่านมันจะหมดนะ
นี่ไงตรงนี้ไง
นี่ไงพี่เคนได้โล่ใหม่แล้ว
มีสองหูด้วยเขาก็คือ
พิกาจู
อ๋อปิกาจูนี่เอง
แต่ว่าพิกาจูโดนกิ๊สีดำมาครอบงำเหมือนกันเลยอะ
อาจี
โอเคเดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นพิกาจูกันนะฮึบนี่อุ้ยน่ารักอะ ดูดิ
อย่างนี้ต้องช็อตแล้วต้องช็อตแล้ว
โอ้โห ตัวเองกับมันฝรั่งเนี่ยกลมดิกเลยอะดูดิ
<laughs> นั่นดิทำไมมันตันจุงเลย
ดูดิ ดูปากของเจ้าพิกาจูดิ มันถึงไม่หงิกงอขนาดเนี้ยหน้างอคอหักมากเลยเนี่ยโดนี่
เฮ้ยอย่างนี้ซาโตชิงานเข้าแล้วนะ
<laughs> แล้วแต่ที่อาจจะมาก็ได้นะ
<laughs> จะโดนไฟฟ้าแสนโวลต์ไหมเนี่ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างนะคะ บางตัวที่เราเก็บไม่ได้เมื่อคราวที่แล้วเนาะ อย่างเช่นเจ้าบลูนะคะ นี่แต่ว่า อุ๊ย ดูขาของมันดิ อุ๊ยมิเกมันกลายเป็นเอเลี่ยนไปแล้วเหรอเนี่ย กลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วเหรอเนี่ย
อาจี แล้วไปเราว้ามาที่ห้องเจ้าคิงไอ้เนี่ยงงเลย
มันอาจจะยังบักบักอยู่ก็ได้นะ โอเค แล้วก็มาดูตัวต่อไปกันต่อดีกว่านะคะ ตัวต่อไปจากคราวที่แล้วที่เราเก็บไปแล้วอะเนาะ อ๋อ รู้สึกอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เป็นตัวเลโก้ อ๋อ เป็นเลโก้นี่เอง
อุ้ยพระเอกในเลโก้เดอะมูฟวี่ไง
แต่ว่ารู้สึกว่าจะโดนกริดสีดำเข้าครอบงำอีกแล้วล่ะ
โอ้ไม่มันก็ตั้งเลโก้ยังไม่รอดแล้วเนี่ย
ถ้าดูดิทุกตัวเนี่ยโดนหมดละ ไม่มีตัวไหนยังไม่โดนนะนะ ถ้าไม่โดนก็บาดเจ็บนี่แหละ <laughs> เอ้ย แต่ว่ามันน่ารักนะดิ ดูมือของเขาดิ โห มันเหมือน Roblox เลยนะเนี่ย ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็ตามหาที่ซ่อนลับ skin ในห้อง backroom แบบใหม่ๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบตามหา skin แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Roblox กับไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย